ขยับเข้าไปโอ้โหเตะอัดไปบอลเดินท่อนแขนครับเอวไม่ธรรมดานะครับสามานโ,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 โอ้โหแม่เสียงอะไรไ<ห>ครับคุณชาชัยครับครับไม่ต้องบรรยายาสามัมภุทนเยอะครับเตะสองใจหุกซ้ายแม่เอาล้วครับ<า>โอ้โหโดนทุกซ้ายคือก็ทุกซ้ายคืนเลยนะโอ้โหเจอบัตรสวนเหมือนกันครับข้างด้านของไผ่แดงเริ่มจากการอาวุธลับมาใช้กัน,นครับสอง เอาแล้วครับใส่ไปใส่ไปครับไม่ต้องคิดเยอะจะดีกรีอะไรก็แล้วแต่ลือต้องโตบ้างครับจะให้ทางได้าของซามานได้จใจนั่นเลยครับมาล์นะครับแข้งขวาเอาแล้วครับไม่สะบัดหลุดปาดแข้งทีนึงเติหมัดสุดเส้นนาทีนี้แล้ววัดไปเลยครับคุณมารุตแข้งขวาเริ่มจะออกนิดเดีนะครับจังหวะโอ้ยสายกระแทกขวายังกดไม่ถึงครับหมัดนำรอบนป้นสวยแล้วครับซามานสวนเหมือนกันครับไพรแดงอ้าวรับเอาคืนเลย ฝั่ไปไม้คู่ครับเตะหุดออกมวมีแรงส่งโอ้ยสายเข่าครับอ้าวแล้วนละทีแมเไปแล้วเสียทรงครับแ่เสียความมั่นใจครับไม่เสียแท้มแต่ว่าโดนแบบนี้เสียแทบแน่ครับกำลังจะเดือดนะครับทานของไยแดงครับโอ้โหเจอาบัขทอของซามานเหมือนกันแม่แต่ว่าไม่สะเทือนครับโตขึ้นทันทีขยับเข้าไปออกไม่ออกเข้าไปซ้ายครับโอ้โหจะตอกสองครับยังไม่ได้ยืนต่อกอลสู้กับต้นตะรับได้ขนาดนี้ต้องชื่นชมชื่นใจครับ อ้าวคับซ้ายมาขวาทิมไฟกระเด็นไฟกระดอนดูดิด้แม่โอ้โหซ้ายเข้าครับจะเปิ้ลแข้งครับชามานขวางแข้งซ้ายครับอีกนั่นแะครับโอ้โหหมัดครับได้ลุ้นแล้วครับแข้งขวาก็ยังถือว่าสวยนี่นะครับซ้ายมาเนื้อๆนะครับจากขวาเปลี่ยนเป็นซ้ายดูครับซ้ายอีกแล้วครับโอ้โห้อาครับส้มโอหวานเข้าสารขาลาบโดน อะไรครับคนละแปะสองแปะไม่ได้เต้าท้ายครับคุณบอลลครับโอ้โหดูครับชายโถงซ้ายขยับเข้าไปโอ้โหเตอัดไปบอลลุกทอดแขนครับขยับไปโอ้โหตะลวะครับปัดทุกซ้ายโอ้โหโดนเหมือนกันครับกลัวบ้าเฮาส์ครับไปดูภาพช้ากันเลยแดีเลยครับต้องบอกว่าดีดีครับดีมากมากครับเป็นคู่ที่สนุกนะครับดูครับเป็นที่ถูกใจแฟนๆรับแบบนี้ครับใส่กันมันหยดติ๋งครับดูครับแก้กันช็อตต่อช็อตเลยนะครับพอโดนหมัดต้นยกนี่สลับกาดเป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านของไยแดงดูครับ โอ้โห oh, ดูครับปฏิพานไหวพิบมันสมองแล้วได้ฝนี่ด้วยครับสารเข้าไปแต่ละดอกขนาดที่ชามานะัทั้งเปะทั้งปาดครับดูครับส้ายแต่ละเม็ดใส่กันมันหยดติงครับนี่ครับซ้า,ายที r <Red> ร CORNER! congratulations to Pai dang ฝัซ้ายครับ